สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับ DUCKY ชี้ทางบอลอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีทีเด็ดสามคู่มาแนะนำให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมสามคู่เน้นๆนะครับผมของประจำวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ลีกที่ผมจะหยิบมาให้เพื่อนๆพี่ๆก็คือของ K League นะครับผมของประเทศเกาหลีนะครับผมเรามาเริ่มคู่แรกกันเลยนะครับผมสำหรับแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมสำหรับคู่นี้เตะในเวลา สิบสี่นาฬิกาจุดสามสิบ นาทีนะครับผมหรือว่าบ่ายสองครึ่งในเวลาบ้านเรานั่นเองเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะครับผมเรามาฝั่งแรกกันเลยครับผมเจ้าบ้านนั่นเองนะครับผมแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมรวมเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดเตะในบ้านหรือทีมเหย้าก็คือแปดนัดนะครับผมชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ห้าได้ห้าประตูเสียสิบเอ็ดประตูนะครับผมคะแนนโดยรวมตอนนี้ก็คือสิบสองคะแนนอยู่อันดับที่สิบเอ็ดของตารางนั่นเองนะครับผมเรามาฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับผมซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมรวมเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดเตะในทีมเยือนก็คือแปดนะครับผมชนะสองเสมอสองแพ้สี่นะครับผมได้เจ็ดประตูเสียเจ็ดประตู ทั้งหมดได้อ่าทั้งหมดคะแนนได้ยี่สิบสี่คะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่หกของตารางนั่นเองเรามาดูผลการพบกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับผมชนะสี่เสมอสี่แพ้สี่นะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสองนะครับผมซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมแต่เป็นฝ่ายของซอนบุกนะครับผมเอาชนะได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเรามาฝั่งของวันที่ยี่สิบเก้ากันบ้างนะครับผม สองพันยี่สิบสาม ซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมแต่เป็นฝ่ายอ่าเป็นฝ่ายของแกงวันนะผมชนะชนะชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเรามาดูฝั่งการทำเงินของแกงวัน เอฟ ซี กันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผมแล้วก็ฝั่งของซอนบุกฮุนไดมอเตอร์ก็ทำเงินไปได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผมเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของแกงวัน เอฟ ซี กันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดก็คือชนะสองเสมอสามแพ้ห้านะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่สาม สองพันยี่สิบสามนะครับผม เจจูนะครับผมยูไนเต็ด เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมแต่เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ สองสอง นะครับผมแบ่งแต้มกันไปนะครับผมแล้วมาวันที่เจ็ดกันบ้างนะครับผม สองพันยี่สิบสาม นะครับผมแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแทจอนนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของแทจอนอ่าเอาชนะได้นะครับผมด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับผม การทำเงินของแกงวันนะครับผมแกงวัน เอฟ ซี นะทำเงินไปได้ทั้งหมดสองครั้งนะครับผมถือว่าน้อยมากนะครับผมสำหรับแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมเรามาดูฝั่งของซอนบุกฮุนไดมอเตอร์กันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดก็คือชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่สามนะครับผมสองพันยี่สิบสามซอนบุกฮุนไดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวุนซานฮุนไดนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของซอนบุกนะครับชนะด้วยสกอร์ สองศูนย์ นะครับผมเรามาดูแมตช์ล่าสุดของซอนบุกกันบ้างนะครับผม แมตช์วันที่เจ็ดนะครับผมซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ แดกู เอฟ ซี นะครับผมแต่เป็นฝ่ายของซอนบุกนะครับผมเฉือนชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผมเรามาดูการทำเงินของซอนบุกกันบ้างนะครับผมซอนบุกทำเงินไปได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผม แต่มาคืนฟอร์มสองนัดล่าสุดนะครับผมชนะสองนัดติดต่อกันเลยนะครับผม แต่ก็ถือว่าดีนะครับผมชนะติดต่อกันได้ ถือว่า เฟี้ยวเรามาดูข้อมูลการบาดเจ็บของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมว่าจะไม่มีใครลงในแมตช์นี้นะครับผมเรามาฝั่งของแกงวัน เอฟ ซี นะครับผม มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับผมแล้วก็ไม่มีใครได้รับโทษแบนนะครับผมเรามาฝั่งของซอนบุกฮุนไดกันบ้างนะครับผม ได้ผู้ได้มีผู้และผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับผมไม่มีใครได้รับโทษแบนสักคนนะครับผม เรามาดูราคากันบ้างนะครับผมเรทราคาที่ต่างประเทศเขาเปิดมากันมาอ่ากันมาที่ เสมอควบครึ่งนะครับผมฝั่งของซอนบุกฮุนไดมอเตอร์ต่อนะครับผมเสมอควบครึ่งนะใครที่ชอบก็อย่าลืมไปไปเล่นหรือไปลงทุนกันได้นะครับสำหรับคู่นี้แน่นอนครับซอนบุกยิงแน่นอน เรามาต่อกันด้วยคู่ที่สองกันบ้างนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี โซนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปฮังสตรีทเลยนะครับผม เตะในบ้านของ เอฟ ซี โซนะครับผมเตะในเวลา สิบหกนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ น.หรือเวลา สี่โมงเย็นในเวลาบ้านเรานั่นเองนะครับเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมว่าจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเราฝั่งของ เอฟ ซี โซนะครับผมรวมเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดนะครับผมเตะในทีมเหย้าก็คือแปดนัดนะครับผมชนะห้านะครับผมเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับผมได้สิบห้าประตูเสียเจ็ดประตูนะครับผมคะแนนโดยทั้งหมดนะครับยี่สิบแปดคะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับผมเรามาฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับผมโปฮังนะครับผมรวมเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดนะครับผมเตะในทีมเยือนแปดนัดนะครับผม ชนะแล้วสองครั้งนะครับผมเสมอสี่แพ้สองนะครับผม ได้สิบประตูนะครับผมเสียสิบเอ็ดประตูคะแนนโดยรวมตอนนี้ก็คือสามสิบคะแนนอยู่อันดับที่สองของตารางนั่นเองนะครับเรามาดูผลการพบกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดนะครับชนะสี่เสมอสามแพ้สามนะครับผม แล้วก็เรามาดูแมตช์กันย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่ สามสิบ นะครับผมโปฮังนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โซนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของ เอฟ ซี โซนะครับผม ชนะไปได้สกอร์ สองหนึ่ง นะครับผม เอฟ ซี โซชนะไปนะครับผมเรามาดูแมตช์ล่าสุดกันบ้างนะครับผมวันที่ สิบห้า นะครับผมโปฮังนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โซนะครับผมแต่แบ่งแต้มกันไปนะครับผมเสมอกันไปนะคู่ล่าสุดแมตช์ล่าสุดนะครับผมสกอร์ด้วย หนึ่งหนึ่ง นะครับผม เรามาดูการทำเงินของ เอฟ ซี โซกันบ้างนะครับผม เอฟ ซี โซทำเงินไปได้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับผมเรามาดูฝั่งของโปฮังกันบ้างนะครับผมโปฮังทำไปได้ทั้งหมด สาม ครั้งนะผมทำเงินไปได้ทั้งหมด สาม ครั้งถือว่าแบ่งๆกันไปนะครับผมการทำเงินเรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของ เอฟ ซี โซกันบ้างนะผม สิบ นัดหลังสุดของ เอฟ ซี โซนะครับผมชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ สาม นะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่ สี่ นะครับผม สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเดกู เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โซนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของแดกูนะครับผมเฉือนชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผม เรามาดูแมตช์วันที่ เจ็ด กันบ้างนะครับผมแมตช์ล่าสุดของ เอฟ ซี โซนะครับผมอินชอนนะครับผมเปิดอ่าอินชอนยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โซนะครับผมแต่เสมอกันไปนะครับด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม เรามาดูการทำเงินของ เอฟ ซี โซกันบ้างนะครับผมสี่อ่าสิบนัดหลังสุดนะครับ ทำเงินไปได้ทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับผมแต่ว่าสะดุด นะครับผม สองแมตช์สุดท้ายนะครับผมสองแมตช์ล่าสุดนะครับผม วันที่สี่กับวันที่เจ็ดสะดุดนะครับผมวันที่สี่แพ้นะครับผมวันที่เจ็ดเสมอนะครับผม แล้ว นัดนี้จะแพ้หรือชนะกันเนาะสำหรับ เอฟ ซี โซนะครับผมเราต้องมาลุ้นวิเคราะห์กันอีกทีนะครับเรามาดูฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับผมโปฮังสตรีทเลยนะครับผม สิบนัดหลังสุดก็คือชนะห้าเสมอสองแพ้สามนะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่สาม สองพันยี่สิบสามนะครับผมกวางจูนะครับผมกวางจู เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปฮังนะแต่เป็นฝ่ายของกวางจูนะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ สี่สอง นะครับผม เรามาดูแมตช์ล่าสุดกันนะครับผมสำหรับวันที่หก สองพันยี่สิบสาม นะครับผม โปฮังนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเจอ่าเจจูนะครับผม เป็นฝ่ายของโปฮังนะครับชนะไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับผม เรามาดูการทำเงินของโปฮังกันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด ห้า ครั้งนะครับผม ถ้าไม่สะดุดนัดวันที่สามนะครับผมคงฟอร์มคงจะดีเลิศเลยครับผม สี่นัดติดเลยถ้าไม่ถ้าไม่แพ้ให้กับกวางจัว ถือว่าค่อนข้างเลิศเลยครับผมเรามาดูข้อมูลการบาดเจ็บกันบ้างนะผมของทั้งสองทีมนะเรามาดูฝั่งของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับผม เอฟ ซี โซนะผม มีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนนะครับผม เบอร์สิบนะครับผม จีดองวอนนะครับผมเจ็บนะครับผมไม่ได้ลงในนัดนี้นะครับผม เรามาดูของโปฮังกันบ้างนะครับผมได้รับบาดเจ็บนะครับผมหนึ่งคนเช่นกันนะครับผม ของ โปฮังก็คือจองแจฮีนะครับผมไม่ไม่ได้ลงในแมตช์นี้นะครับผมถือว่าน่าเสียดายนะครับผม เรามาดู rate ราคากันบ้างนะครับผม rate ราคาที่ราคาต่างประเทศเขาเปิดมาเขาเปิดกันมาที่เสมอนะครับผม สำหรับสองคู่นี้ไม่มีใครต่อนะครับผมเสมอนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี โซนะครับผมอยู่อันดับที่สามนะครับผมและโปฮังอยู่อันดับที่สองนะครับผม ชิงกันครับผมสำหรับ คู่นี้นะครับผมถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยทีเดียวไม่แปลกครับที่ราคาเสมอครับผม เรามาดูคู่สุดท้ายกันบ้างนะครับผมคู่สุดท้ายที่ผมจะมาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับผมคู่สุดท้ายก็คือชูวอนซัมซุงบูวิงนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินซอนยูไนเต็ดนะครับผมเตะในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาศูนย์ น.นะครับผมหรือ ห้าโมงเย็นในเวลาบ้านเรานั่นเองนะครับท่านผู้ชมเรามาดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมว่าจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมเรามาฝั่งของชูวอนซัมซุงกันบ้างนะครับผมรวมเตะไปแล้ว สิบเจ็ด นัดนะครับผมเตะในบ้านแปดนัดนะครับผมไม่ชนะใครนะครับในบ้านเลยศูนย์นะครับผมเสมอหนึ่งนะครับผมแต่แพ้เจ็ดนัดเลยนะครับผมโอ้โหแพ้เยอะจัดนะครับผมแพ้ในบ้านด้วยนะครับผมเจ็ดนัดอ่าได้เจ็ดประตูนะครับผมเสียสิบเจ็ดประตูคะแนนทั้งหมดก็คือแปดคะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่สิบสองของตารางนะครับผม เรามาฝั่งของอินชอนกันบ้างนะครับผมอินชอนยูไนเต็ดนะครับผมรวมเตะไปแล้วสิบเจ็ดนัดนะผมเตะในบ้านนะครับผมแปดนัดชนะในบ้านสามครั้งนะครับผมเสมอหนึ่งแพ้สี่นะผมได้สิบประตูเสียสิบสี่ประตูนะครับผมคะแนนทั้งหมดก็คือสิบเก้าคะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่เก้าของตารางนะครับผมสำหรับ อินชอนยูไนเต็ดนะครับเรามาดูผลการพบกันของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดก็คือชนะสี่เสมอสามนะครับผมแพ้สามนะครับผมเรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะครับผมสำหรับวันที่ สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะครับผม ชูวอนซัมซุงนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินชอนยูไนเต็ดนะครับผมแต่เสมอกันไปนะครับผมแบ่งแต้มกันไปด้วยสกอร์ สามสาม นะครับผมเรามาดูแมตช์ล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับผมวันที่ห้านะครับผม สองพันยี่สิบสาม อินชอนยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ชูวอนซัมซุงนะครับผมแต่เป็นฝ่ายฝ่ายของอ่าชูวอนนะครับผมเฉือนชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ นะครับผม เรามาดูฝั่งการทำเงินของชูวอนซัมซุงกันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมด สี่ครั้งนะครับผม โอ้โห ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผมเรามาฝั่งของอินชอนกันบ้างนะครับผมทำทำเงินไปได้ทั้งหมดสามครั้งครับผมสำหรับอินชอนยูไนเต็ดนะครับผม เรามาดูผลการแข่งขันที่ผ่านมาของชูอาชูวอนซัมซุงบลูวิงกันบ้างนะครับผมสิบนัดหลังสุดก็คือชนะสามเสมอศูนย์แพ้ไปเจ็ดนะครับผม เรามาดูแมตช์ย่อยๆกันบ้างนะครับผมวันที่สามนะครับผม สองพันยี่สิบสาม ชูวอนซัมซุงบลูวิงนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชูวอนซิตี้นะครับผมแต่เป็นฝ่ายของชูวอนซิตี้นะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับผมเรามาดูแมตช์ล่าสุดกันบ้างนะครับผมวันที่เจ็ดนะครับผม สองพันยี่สิบสาม กวางจู เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชูวอนซัมซุงนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของกวางจูนะครับผมชนะไปด้วยสกอร์ สองหนึ่ง นะครับผม เรามาดูการทำเงินของชูวอนซัมซุงกันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมดสามครั้งนะครับผมนอกนั้นแพ้เกลี้ยงนะครับไม่มีเสมอด้วยซ้ำนะครับผมฟอร์มถึงว่าค่อนข้างแย่นะครับผมสำหรับชูวอนซัมซุงนะครับผมสามนัดติดยิ่งแย่นะครับแพ้รวดเลยครับผมสำหรับชูวอน แมตช์อ่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ถือว่า แย่เลยครับผมเรามาฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับผมสำหรับอินชอนยูไนเต็ดนะครับผมสิบนัดหลังสุดก็คือชนะสามเสมอสี่แพ้สามนะครับผม เรามาดูแมตช์ย่อยๆกันนะผมสำหรับวันที่สี่นะครับผมสองพันยี่สิบสามนะครับผมแทจอนนะผมแทจอนอ่าซีติเซนนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อินซอนยูไนเต็ดนะครับผมแต่เป็นฝ่ายของอินชอนนะผมชนะไปได้ สามหนึ่ง นะครับผม เรามาวันที่เจ็ดกันบ้างนะครับผม สองพันยี่สิบสามอินชอนยูไนเต็ดนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ เอฟ ซี โซนะครับผมแต่แบ่งแต้มกันไปนะครับผมเสมอนะครับผม แบ่งแต้มไปด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง นะครับผมเรามาดูการทำเงินของอินชอนกันบ้างนะครับผมทำเงินไปได้ทั้งหมดถือว่าสามครั้งนะผมไปถือว่าค่อนข้างฟอร์มก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะสำหรับอินชอนนะเสมอแล้วก็ชนะนะครับผม เสมอสอง โอ้เสมอสี่ก็ถือว่าคนไม่ไม่แย่เท่าไหร่นะครับผมถือว่าก็ ไม่สู้ขออ่าไม่เหมือนฝั่งเมื่อกี้นะครับผมฝั่งของ เจ้าบ้านนะครับผมโอ้โหรูปแบบเกมนี้แย่ค่อนข้างแย่มากนะผมผมว่าอินชอนเนี่ยอินชอนยูไนเต็ดยังไงก็ชนะแน่นอนครับแมตช์นี้ เรามาดูข้อมูลการบาดเจ็บของทั้งสองอ่าข้อมูลการบาดเจ็บและ การหยุดแข่งของทั้งสองทีมกันบ้างนะครับผมว่าไม่มีใครในลงในแมตช์นี้นะเรามาฝั่งของชูวอนซัมซุงกันบ้างนะครับผม คนที่ไม่ได้ลงก็คือหนึ่งคนนะครับผม อ่าซอยซองกึนนะครับผมได้รับการบาดเจ็บนะครับผมงดอดอดเล่นในแมตช์นี้นะครับผมเรามาฝั่งของอินชอนนะครับผมไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสักคนหนึ่งนะครับผม เรามาดู rate ราคาที่ราคาต่างประเทศเขาเปิดมากันบ้างนะครับผมเขาเปิดกันมาที่เสมอนะครับผมสำหรับคู่นี้นะเถอะโอ้โห ค่อนข้างก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผม ถือว่า เสมอนี่ก็ค่อนข้างราคาค่อนข้างดีนะสำหรับผมยังไงก็อินชอนนี่ยิงได้อยู่แล้วครับผมยิงขี้เละนะครับผมสำหรับอินชอนนะผมผมให้ไปเลยอินชอนยูไนเต็ดนะครับเป็นไงกันบ้างครับพี่ๆชอบหรือเปล่าครับที่ผมวิเคราะห์มาชอบหรือถูกใจคู่ไหนหรือเปล่าครับผมของอ่าเคลีกครับผมที่ผมหยิบมาให้เพื่อนๆพี่ๆทุกวันนี้นะครับผมของประเทศเกาหลีนะครับผมมาทบทวนกันหน่อยนะครับผมสำหรับคู่แรกนะครับผมแกงอ่าแกงวัน เอฟ ซี นะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อ่าซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมเตะในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับผมคู่นี้ผมไปให้ของซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผมให้ไปเลยนะครับให้ไปกับทีมเยือนนะครับผมสำหรับคู่แรกไปเลยครับ ซอนบุกฮุนไดมอเตอร์นะครับผม เรามาคู่ที่สองกันบ้างนะครับผม เอฟ ซี โซนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปฮังนะครับผมโปฮังสตีเลอร์นะครับผม คู่นี้ไปเลยครับ ทางของ เจ้าบ้านนะครับผม เอฟ ซี โซนะครับผมบอลคู่นี้บอลมีเชิงนะครับผม เอฟ ซี โซเนี่ยบอลมีเชิงนะครับผมเตะในเวลา สิบสี่นาฬิกาเออไม่ใช่นะครับผมเตะในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงเย็นในเวลาบ้านเรานั่นเองนะครับผมเรามาดูคู่สุดท้ายกันบ้างนะครับผมสำหรับชูวันซัมซุงนะครับผมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอินชอนยูไนเต็ดนะครับผมคู่นี้ผมผมให้ไปเลยครับฝั่งอินชอนนะครับผมฝั่งทีมเยือนนะครับผมว่ามาดีมากกว่านะครับผมสำหรับฝั่งชูวอนซัมซุงนั้น อ่าเล่นไม่ค่อยดีนะครับผมแมตช์สามสี่แมตช์นี้เล่นไม่ค่อยออกนะครับผมสำหรับผมให้ไปนะครับผมพี่ๆลองไป อ่าตัดสินใจกันดูได้นะครับผมลองวิเคราะห์กันดูได้นะครับผมสำหรับสามคู่นี้ที่ผมหยิบยกมาให้กับพี่ๆนะครับผม ลองไปเลยครับผมไปลงทุนกันได้นะครับผมสำหรับ สามคู่นี้สำหรับวันประจำวันที่สิบเอ็ดนะครับผม ก็ฝากช่วงท้ายคลิปหน่อยนะครับพี่ๆเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของน้องนะครับผม add เลยนะครับผม dot สามสองสี่ e p p l e นะครับผมหรือว่า คิว อาร์ code อยู่บนหน้าจอของทุกท่านแล้วอ่าทุกท่านแล้วนะครับผมเผื่อในกลุ่มของน้องมีกูรูหลายท่านนะครับผมรันบอลยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมเผื่อพี่ๆคนไหนสนใจเข้าไปแลกสันทนะกันได้นะผมเรื่องฟุตบอลหรือเรื่องอื่นๆก็ได้นะผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกับ DUCKY ชี้ทางบอลนะครับ แต่ช่วงนี้ขอฝากด้วยนะครับผม add เลยนะครับผม dot สามสองสี่ e p p l e มี dot นำหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ